นะครับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับผมจะทำทวนให้ดูอีกนะครับอีกครั้งเดียวนะครับก็คือฐานราก F3 นะครับนะครับขั้นแรกนี่ก็ต้องเช็คขนาดก่อนนะครับว่า ฐานราก F3 เนี่ยหน้าตาเป็นไง ที่เลือกเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันยากสุดนะครับก็มีฐาน60นะครับฐานของมันเนี่ยนะครับมันเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมภายในทุกมุมก็คือ60องศามี3มุมก็เป็น180องศาแต่ตัวฐานของมันเนี่ยเป็นปลายตัดก็คือมีฐานกว้าง60นะครับโอเคเริ่มเลยนะครับวิธีการนะครับวิธีการเอาแบบทำตามผมแบบง่ายๆนะครับตั้งสติใช้เครื่องมือธรรมดาง่ายๆสบายๆเลยนะครับนะขั้นที่1นะครับนะเลือกไปที่ลายนะครับคลิกไปที่ลายนะครับเข้าคำสั่งลายแล้วมาคลิกจุดที่1นะครับ คลิกแล้วปล่อยนะครับถ้าตรงไหนคลิกค้างผมจะบอกคลิกค้างนะครับคลิกแล้วก็ลากออกมาทางแกนที่เราต้องการในกรณีนี้นะครับเราใช้แกน x นะครับสีแดงนะครับกดลูกศรบังคับขวานะครับพิมพ์จุด6 enter นะครับจบละ ได้เส้นฐานละนะครับเส้นนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมปรับเป็นวิวแบบนี้พอพิมพ์เสร็จแล้วแบบนี้นะครับนักเรียนกด space bar นะครับมันจะจบคำสั่งปึ๊บแบบนี้เส้นนักเรียนนี้เส้นนี้ที่ได้นะครับ เส้นที่ได้คือเส้นนี้ โอเคป่ะครับ คือเส้นนี้ โอเคไหมครับ นะครับต่อไปนะครับผมจะทำเส้นเปิดองศาไปทางนี้ นะครับนะยาวเท่ากับ30เซนเส้นนี้นะครับวิธีการนะครับผมจะต้องทำเส้นล่างออกมาแบบนี้แล้วเปิดองศาขึ้นไปตรงนี้ที่60นี่คือไอเดียผมที่ผมจะต้องทำนะครับนะเพราะฉะนั้นวิธีการผมกลับไปที่ SketchUp เลยครับ ผมมีไอเดียแล้วว่าผมทำแบบนี้นะครับ ดูนะครับผมใช้โปรเจคเตอร์นะครับเครื่องมือโปรเจคเตอร์ตรงนี้ปึ๊บ เลือกจุดที่1คือจุดนี้ ผมจะต้องเลือกจุดที่เป็นจุดหมุนก่อนเสมอนะครับจุดแรกคือจุดหมุนนะครับก่อนเสมอผมเลือกที่ปลายปึ๊บด้านนี้ แล้วผมก็เลือกทิศทางที่ผมอยากให้ไอตัวนั้นน่ะเริ่มที่ศูนย์จากตรงไหน น่าจะงงนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า ผมจะเปิดมุม นะครับ จากตรงนี้จากเส้นแดงเนี่ยเอาใหม่นะครับ ผมจะเปิดมุมจากเส้นแดงตัวนี้นะครับ เนี่ย ขึ้นไป60เข้าใจไหมครับแสดงว่าไอ้เส้นแดงนี้ต้องเป็นกี่องศา กี่องศาครับ0องศานะครับเราตั้ง0องศาของเราได้แต่ถ้าเกิดมุมกลับกันเนี่ย ถ้าเกิดตามทฤษฎีเนี่ยไอ้นี่90ไอ้นี่60ทั้งหมดเนี่ย180ลบ90ลบ60ตรงนี้จะเหลือกี่องศา 90ลบ60เหลือกี่องศาเหลือ30ถูกไหม นะครับนะ ก็คือถ้านักเรียนเปิดจากศูนย์ตัวนี้ย้อนกลับมานักเรียนต้องเปิด120องศา งงหนักไหม เพราะฉะนั้นเราต้องการ60เราบอกเลยว่าเราต้องการ60เราหาศูนย์ของเราให้เจอนะครับกรณีนี้นะครับ กรณีนี้นะครับศูนย์ของเราเนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะครับเป็นศูนย์เปิดย้อนไป60จบเลย โอเคนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับเพราะเวลานักเรียนไปเจอรูปทรงอื่นเดี๋ยวนักเรียนจะงงอีก ผมคลิกไปแล้วที่จุดซ้ายนะครับผมเอาศูนย์ที่ขนาน เอาศูนย์อยู่ในระนาบเดียวกับเส้นนะครับคลิกแล้วผมเปิดไป60นี่เห็นไหมครับผมได้60ละ คือตอนนี้ผมได้อะไรผมได้แนวเส้นนี้ละ ผมได้แนวเส้นนี้ละโอเคไหมครับแต่30อยู่ไหนผมไม่รู้ นะครับ30อยู่ไหนผมไม่รู้ผมก็กลับมาเขียนเส้น30เข้าคำสั่งลายครับคลิกที่ดินสอแล้วก็คลิกที่ปลายเส้นนะครับแล้วก็เอาเมาส์เนี่ยนะครับไปไว้บนเส้นประเส้นล่างที่ผมกำเนิดขึ้นมาล่าสุดนะครับแบบนี้มันจะเขียนเลยว่ามันออนไลน์ แปลว่าอะไรครับ กูอยู่บนเส้นนะเว้ยนะครับไม่ใช่ออนไลน์แบบ on อินเทอร์เน็ตนะกูอยู่บนเส้นตอนนี้เพราะนั้นเราอยากได้อะไรอ่ะอยากได้เท่าไหร่ พิมพ์ 0.3 enter เห็นไหมครับจบเลย พอเสร็จปุ๊บกด space bar นะครับ ต่อมานะครับต่อมา เส้นนี้ผมไม่ใช้ผมเลือกไปแล้วผมก็กดลบทิ้งนะครับ delete ทิ้งต่อมานะครับผมต้องการเส้นไหนครับ ตอนนี้ผมได้อะไรแล้วบ้างผมได้อันนี้ถูกไหมครับ ผมได้อันนี้ถูกไหมครับต่อไปผมอยากได้ตัวนี้ ถูกไหมครับ วิธีการคืออะไรครับผมก็ต้องสร้างระนาบสมมุติขึ้นมาที่จุดนี้ถูกไหมครับ แล้วเปิดมุมกลับเข้าไปเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ60วิธีการอย่างนี้คืออะไรทำไงต่อครับก็เข้า ตลับเมตรนะครับโทษ เข้าโปรเจคเตอร์นะครับเลือกปลายเส้น ถูกไหมครับผมอยากให้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางผมเลือกปลายเส้นที่มันปั้งแล้วออกมาทางขวา เพื่อสร้างระนาบที่เท่าไหร่ เพื่อสร้างระนาบที่กี่องศา0แล้วค่อยเปิดไปที่ แล้วผมต้องการระยะบนนี้เท่าไหร่60ผมเข้าคำสั่งลายปุ๊บเลือกที่ปลายเส้นบังคับให้มันเอาเมาส์ไปสัมผัสให้มันออนไลน์แล้วพิมพ์ 0.60 enter พอมาตรงนี้ผมต้องการกี่องศา องศาผมต้องการ0องศาแต่ระยะ30พอเป็น0องศาก็คือมันเข้าแกนอยู่แล้วถูกป่ะก็พิมพ์ 0.30 enter นะครับ ลงมาตรงนี้ผมต้องการเท่าไหร่ ผมก็ต้องเปิดถูกไหมครับ ผมก็ต้องเข้าโปรเจคเตอร์นะครับ คลิกที่จุดศูนย์กลางผมต้องการนะครับ หา0องศาแล้วผมเปิดกลับมาเท่าไหร่ครับ60นะครับแล้วผมก็เข้าเส้นแบบนี้ปึ๊บแล้วพิมพ์จุด6 enter แล้วผมก็พิมพ์ปิดปึ๊บแล้วผมก็มาลบเส้นชุดนี้ออก แค่นี้เอง โอเคป่ะผมได้สามเหลี่ยมปลายตัดแล้วนะครับที่เหลือนะครับ double click เมาส์ขวา make group double click เข้าไปทำงานในกรุ๊ปดึงมันขึ้นมา30เซน นะครับ จุด3นะครับคราวนี้แหละผมต้องการอะไรครับ ต้องการ center ของมันเพื่อที่จะทำไมสร้างตำแหน่งตอม่อที่เกิดจากจุดศูนย์กลางของฐานถูกป่ะ ใช่ไหมครับวิธีการสร้าง center นะครับถ้าเราใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยไม้โปรเนี่ยนะครับโทษใช้ไอ้ตลับเมตรดึงเนี่ยมันไม่ออกนะครับมันดึงไม่ออกเนี่ยมันดึงไม่ออกนะครับมันจะดึงออกมาเป็นเส้นแบบนี้ก็ไม่ต้องไปง้อมันนะครับ ให้เราออกมานอกกรุ๊ปนะครับอันนี้อยู่นอกกรุ๊ปถูกป่ะเรารู้ได้ไงอยู่นอกกรุ๊ปถ้าอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยมันจะมีกรอบแบบนี้ นะครับเราอยู่นอกกรุ๊ปใช้ดินสอลากทื่อๆไปเลยครับ mid point จบ mid point นะครับ แล้วก็ mid point อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ไปจบ mid point มันจะล็อกเลยนะครับมันจะล็อกให้เราแบบนี้เนี่ยเราจะได้ จุดเนี้ยที่เราต้องการ จุดนี้ที่เราต้องการเข้าใจไหมครับเป็นจุดกึ่งกลางของฐานรากตัวนี้นะครับถ้าให้ชัวร์นักเรียนเลือกอีกตัวหนึ่ง mid point แล้วก็ไปเข้า mid point ถ้าชัวร์คือไอ้3เส้นนี้จะตัดกันที่กี่จุดครับ จุดเดียวเป็นจุดศูนย์กลางนะครับนะแต่เส้นนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จปุ๊บนะครับเราใช้ไอ้นี่เลยครับ ใช้ตลับเมตรเลยครับดึง นะครับผมใช้ตลับเมตรนะครับดึงจากข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับมาให้ถึงจุดกึ่งกลางของมันแบบนี้ นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับจะเห็นว่าไอ้ชุดนี้เป็นกึ่งกลางละเข้าใจไหมครับที่เป็นเส้นปะ ฐานรากเราเนี่ยโทษเสาตอหม้อเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับ25เซนถูกไหมครับมันก็ต้องออกไปจากกึ่งกลางด้านละเท่าไหร่ครับ 12.5 เซนนะครับอ่านหน่วยเป็นเมตรก็คือ 0.125 นะครับผมเลือกเลยครับปึ๊บนักเรียนดู ถ้าผมเลือกแบบนี้ ดูนะครับผมเลือกยังไงไม่รู้ล่ะนะครับด้วยตลับเมตรเนี่ยถ้าผมเลือกแบบนี้ ถ้าผมเลือกตลับเมตรถ้ามันออกมาแบบนี้ มันโอเคมันออกมาเป็นเส้นนะครับเราต้องการเส้นอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่เป็นเส้น เนี่ยมันออกมาเป็นจุดแบบนี้ อันนี้ไม่มันแล้วแต่กรณีนะครับแต่กรณีนี้เราไม่ใช้เข้าใจป่ะ ถามว่ามันเป็นจุดแบบนี้มันเกิดเพราะอะไรเพราะนักเรียนดึงออกจากจุด ดึงออกจากจุดจะเป็นจุด เข้าใจไหมครับถ้าดึงออกจากเส้น ถ้าดึงออกจากเส้นจะเป็นเส้น เอ้าอาจารย์แล้วดึงออกจากจุดจากเส้นตรงนี้ทำไมมันถึงเป็นจุดอ่ะ เนี่ย นักเรียนดูตอนดึงด้วยตอนดึงมันเป็นสีเทา เนี่ยเห็นไหมครับตอนดึงมันเป็นสีเทามันก็ออกเป็นจุดอีกเกิดปัญหาอีกถูกป่ะเราบอกว่าเราอยากได้เป็นเส้นเพราะฉะนั้นนักเรียนพยายามดึงให้ออก จากเส้นเห็นไหมตรงสีแดงก็เป็นสีแดงแบบนี้เห็นป่ะตรงจุดสีแดงเนี่ยดึงออกมาแบบนี้เลยเท่าไหร่ครับจุด125 enter ไปทางซ้ายนะครับ จุด125 enter บนล่างเหมือนกันนะครับปึ๊บ จุด125ข้างล่างนะครับจุด125 enter ไอชุดพวกนี้มันอยู่นอกกรุ๊ปหมดเลย นะครับอยู่นอกกรุ๊ปหมดเลยแต่เราจะทำงานในกรุ๊ปใช่ไหมครับเรา double click เข้าไปในกรุ๊ปนะครับ แล้วเราไปเลือก rectangle นะครับตัวนี้ rectangle ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ rectangle นะครับสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับคลิกมุมนะครับแล้วก็ลงมาที่มุมปุ๊บปิดแบบนี้เลยนะครับแล้วผม push pull มันขึ้นไปสัก75เซน 0.75 enter นี่ได้ท่านี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ผมกด space bar เพื่อ cancel จบคำสั่งคลิกข้างนอกแล้วผมก็มาลบนะครับลบที่ผมไม่ต้องการออกดูนะครับวิธีการลบผมเนี่ย ผมลบแบบ crossing ถ้าผมลบแบบ Windows เนี่ยมันไม่มานะครับไอเส้นล่างเนี่ยเพราะว่าเส้นล่างเนี่ยเป็น infinity นะครับผมต้องลบแบบ crossing หรือไม่ก็ต้องไปจี้ที่ตัวมันผมลบแบบ crossing ก็คือโดนนิดเดียวแล้วผมก็กด delete แบบนี้ก็กด delete แต่พอไอ้เส้นข้างในพวกนี้ ถ้าผมลบแบบ crossing แบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับมันลบทั้งหมดถูกไหมครับแต่ถ้าผมจะไปเลือกแบบนี้ถ้าเลือกผิดก็โดนนี่อีกถูกไหมเพราะฉะนั้นผมควร จะลบแบบไหนแบบ Windows ก็คือเลือกข้างนอกกดคลิกค้างไว้แล้วก็ครอบเห็นไหมครับมันมีแต่เส้นล่างที่เราสร้างไว้อะมันถึงโดนเพราะเราครอบมันทั้งหมดแบบนี้นะครับแล้วก็กด delete จบแล้วนะครับแล้วให้นักเรียนมุดเข้าไป ในกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่ง double click เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วให้ไปสร้างเส้นกึ่งกลางไว้นะครับ mid point แบบนี้นะครับ mid point ถึง mid point นะครับ mid point นะครับถึง mid point mid point ถึง mid point ไว้แค่นี้อยู่ใต้ฐานรากแล้วก็ออกมามีคำถามใครตอบผมได้บ้างว่าผมสร้างไอ้ตัวนี้ไว้เพื่ออะไร
กันบ้านได้
โอเคถูกต้องนะครับผมจะได้จับมันเนี่ย เวลาจับกึ่งกลางมันเนี่ยปั้งแล้วไปวางที่เราจะต้องตี grid line ไว้ถูกป่ะถ้าเกิดเราไม่ทำสัญลักษณ์นี้ไว้เราทำไงครับมันเล็งตาแตกเลย ถูกไหมครับเฮ้ย ก๊อปปี้เว้ยกึ่งกลางอยู่ไหนวะ เชื่อมันได้เปล่าวะ เข้าใจนะครับ เพราะนั้นทำอะไรพวกนี้แล้วนักเรียนต้องคิดเผื่อนะโอเคนะครับนะอันนี้คือ F3 นะครับนะ เอาละนะครับ ถ้าทำ F3 ได้ F1 F2 F4 ทำได้ไหมครับ อันนั้นหมูเลยเพราะนั่นเป็นสี่เหลี่ยมนักเรียนดูนะครับ F1 ผมทำ F1 ให้ดูแล้วกันผมทำ F ยากเลยดีกว่าผมทำ F2 แล้วกันยากลองลงมา <coughs> ดูนะครับ สิ่งที่ผมจะชี้ปัญหาให้นักเรียนดูนะครับF2 เป็นฐานรากสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนครับนักเรียนรู้ไหมครับทำไมตัวนี้มันถึงชื่อ F2 ผมอธิบายไปแล้วตอบให้ผมชื่นใจหน่อย
สอง
เก่งมากมีเสาเข็ม2ต้นเป็นการตั้งชื่อฐานรากแบบเก่าและใช้กับอาคารขนาด เล็กเท่านั้น นะครับนับตามฐานตามเสาเข็มที่ลงนะครับเป็นการตั้งชื่อฐานรากแบบเก่านะครับและใช้กับอาคารขนาดเล็กเท่านั้นเพราะว่าอาคารขนาดเล็กเนี่ยมีฐานรากเต็มที่ไม่เกิน6 F1 F2 F3 F4 F6 นะครับหมายความว่าเข็มที่ลงไม่เกิน6ต้นเท่านั้นเองนะครับนะเต็มที่ก็จะเป็นพวกตอหม้อฐานรากแผ่ใหญ่ๆไอตัวรับถังน้ำใต้ดินอะไรพวกนี้อาจจะเป็น9นะครับนะแต่ถ้าเป็นฐานรากอาคารขนาดใหญ่เนี่ย บางที่เนี่ยเป็นมีเข็มยาว16ต้นอย่างเงี้ย8ต้นเราก็ไม่ตั้งเป็น F16 F8 นะครับเราจะไล่ตามเบอร์ของเขาเลย F1 F2 F3 ไปตามนั้นเลยนะครับให้ทำความเข้าใจด้วยขอบคุณมากโอ้โหอย่างเงี้ย มันค่อยปลื้มหน่อยไม่งั้นแม่งสอนอะไรไปก็ เหมือนจอดับอะ dead air จอดับ เหมือนคุณพูดกับแฟนคุณน่ะว่ากูไม่ชอบกินหนังไก่อะแล้วแม่งกะเพราทีไรหนังไก่มาทุกทีคุณจะรู้สึกกับมันยังไง หาผัวใหม่ดีกว่าถูกป่ะ ถูกไหมหาผัวใหม่หาเมียใหม่ดีกว่านะครับ บอกให้เตือนว่าอัดเทปห้ามพูดหยาบมันก็ไม่หยาบเนาะอ่ะดูนะครับ45คูณ90ที่ผมจะทำให้ดูเนี่ยนะครับ45เนี่ยนะครับ45คูณ90เนี่ยนะครับนะประเด็นอยู่ตรงนี้เว้ย สูง25กับ30จะให้ดู slope ตรงนี้นะครับต่อหม้อเท่ากันคือ25ทำด้วยความไวเลยเท่าไหร่นะ45คูณ90นะครับปึ๊บเข้าคำสั่งอะไรครับ ไวสุด rectangle นะครับนะพิมพ์ข้างล่างเป็นแกน x ก่อนนะครับ x มาก่อน y ข้างล่าง90พิมพ์จุด9คอมมาข้างบน ข้างบน 45.45 ปั้ง ถูกต้อง ได้ท่านี้ double click make group เลยปึ๊บ โทษ double click make group ปั้งนะครับ double click เข้าไป สูงก่อนเลย 25.25 นะครับนะ กึ่งกลางฐานรากคือ นักเรียนไม่ต้องทำตาม ไม่ต้องทำตาม เพราะไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับปึ๊บ ผมหายนี่นะครับ กึ่งกลางของฐานรากใช่ไหมครับ ใช้เส้นล่างกึ่งหากึ่งกลางเลยปึ๊บ ออกไปข้างเท่าไหร่ครับ เสาอะเสาตอม่อมันเท่าไหร่ล่ะ25 ออกไปข้างเท่าไหร่ครับ 2.5 นะครับ ผมไม่ทำหรอกเสียเวลานะครับ ผมไป Copy ไอ้ตัวนี้มาเลยนะครับ เพราะว่ามันเท่าไหร่ครับ มันเท่ากันนะครับ แล้วผมก็เอามาวางปึ๊บ แบบนี้ ถามว่าผมวางข้างนอกแล้วทำไมมันไม่ยู่เข้ามา เพราะว่าไอ้นี่ผมเป็นอะไรไปแล้ว เป็นกรุ๊ปไปแล้วตอนนี้ผมวางตำแหน่งถูกแล้ว ผม double click ไป จำคำสั่งนี้ได้ไหมครับ edit cut double click เข้าไปในกรุ๊ปที่ต้องการ แล้วไปที่ edit paste in place ตรงเป๊ะ ผมดึงกลับขึ้นมาเท่าไหร่ครับ 75ไม่ใช่ ผมต้องดึงขึ้นมา 80.8 .8 ฟังก่อน ผมไม่ดึงจุด8ผมต้องดึง 5 เซนก่อน เดี๋ยวนักเรียนจะงงจุด05 .05 ผมดึงขึ้นมา 5 เซนแบบนี้ก่อนเพราะอะไรครับ เพราะมันทะลึ่งเป็นแบบนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมัน 25 แล้วมันมีบ่าเฉียงเนี่ย 5 เซน เข้าใจไหมครับ บ่าเฉียง 5 เซน ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันทำบ่าเต็มอ่ะง่ายกว่านะครับนะ แต่อันเนี้ยมันออกแบบตามทฤษฎีโครงสร้างนะครับ การรับแรงเฉือนตรงนี้นะครับ เหมือนว่าตรงเนี้ยมันจะเปลืองหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะนะครับ ก็เลยปาด slope ไป จริงแล้วไม่ต้องปาดนะครับ ในเดี๋ยวนี้ไม่มีใครปาดกันแล้วนะครับ มันทำงานยากอ่ะดู แต่ถ้าเราจะปาดต้องทำอย่างที่ผมทำขึ้นมา 5 เซนถูกไหมครับ แล้ว double click ซ้ำตัวมันอีกทีนะครับนะ กด Ctrl นะครับปุ๊บแล้วดึงขึ้นไป 75.75 Enter นักเรียนจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีขั้นออกมาขั้นหนึ่งถูกไหมแปลว่าอะไรครับ ถ้านักเรียนใช้ push pull แบบมี Control ก็เท่ากับ copy ชั้นขึ้นไป Control เนี่ย <coughs> ขออภัย Control เนี่ยสามารถเพิ่มเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบให้กับทุกคำสั่งได้ โดยส่วนมากนะครับ เมื่อกี้เรา rotate เราก็ใช้ Control มันก็เพิ่มเส้นถูกไหม move ใช้ Control มันก็ทำไมด้วย กลายเป็น copy อ้าวแล้วครูทำมาเพื่ออะไรครับ ครูทำไอ้ตัวนี้มาเพื่อจะเป็นเส้นระดับที่ครูจะปาดนะครับ ตอนนี้ครูอยู่ในกรุ๊ปนะ เห็นไหมครับ ผมลากเส้นนี้เลยครับ ปาดแบบนี้ ปั้ง ปั้ง ปึ๊บ แบบนี้เห็นไหมครับ ปาดละ เรียบร้อย จบแล้วอันนี้คือตามรูปเป๊ะเลยนะครับคือตามรูปเป๊ะเลยเข้าใจไหมครับตามรูปไอ ฐานรากรูปตัดตัวนี้เป๊ะเลยนะครับอ่ะเป๊ะไม่เป๊ะกลับไปดูรูปด้านหน้าปึ๊บ ปรับให้เป็นparallel เป๊ะไหม เพียงแค่ว่ามันไม่ได้ตัดเห็นเหล็กแค่นั้นเองอยากเขียนตัดเห็นเหล็กไหม อย่าพึ่งเลยเดี๋ยวตายนะครับเอาแค่กรอบนอกนี้ก่อนคราวนี้ย้อนกลับมาครับนักเรียนครูถึงบอกว่าไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันปาดไม่ได้ ดูทำไมมันถึงปาดไม่ได้นะครับ คือไม่ใช่ปาดไม่ได้มันปาดยากดูนะครับผมจะหดไอ้ตัวนี้ลงไปที่25ก่อนเท่ากับขอบล่างถูกไหมครับ25แบบนี้นะครับแล้วผมหดเสานะครับ หดเสาลงไปที่30แบบนี้เห็นไหมครับ5เซนเหมือนกันถูกไหมครับแล้วผมก็ push pull ขึ้นมาโดยมี control เครื่องหมายบวกเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วไป tag เสมอ แสดงว่าปลายเสามันจะทำไมกันละ2อันเท่ากันคราวนี้ดูนะครับผมจะมาปาดมุมของไอ้ตัวนี้ดูปัง1นี่นะครับปึ๊บ อันนี้ได้ แล้วอันนี้ล่ะ ได้ แล้วอันนี้ล่ะ อ้าวชิบหายทำไมไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ปึ๊บ อันนี้ได้ อันนี้ได้อันนี้ ได้อันนี้ ต้องอันไหนอันนี้ต้องไปอันไหนมาอันนี้นี่ต้องอย่างนี้เลยเห็นไหมครับแล้วเวลามองรูปด้านฟังดีๆนะครับดูดีๆ ปรับเป็น parallel นะครับ เวลาเรามองรูปด้านนะครับมันจะไม่เหมือนกับไอ้ที่ที่มันปาดในอุดมคติแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนอันนี้มันปาด slope มาทีเดียวถูกไหมครับแต่ของจริง มันเป็นแบบนี้เว้ยมันมีกี่ทิศทางเนี่ยมีกี่ slope เนี่ย1 slope 2 slope 3 slope 4 slope 5 slope 6 slope มี7 slope อ่ะ เข้าใจนะครับนะเนี่ยแต่ถามว่านักเรียนทำได้ไหม ก็ทำได้นะครับแต่ผมบอกไงผมถึงต้องอธิบายก่อน แต่พอดูภาพแล้วมันจะเหมือนกับอะไรครับเหมือนนักเรียนพูนดินขึ้นไปกบที่โคนเสาอะนะครับมันมีความจำเป็นต้องทำไหม ไม่จำเป็นนะครับนักเรียนทำหนาไปเลยอย่างที่ผมบอกเพราะฉะนั้นนะครับนะอย่างไอตัวเนี้ยอันนี้เป็นผมเปลี่ยนให้เป็น perspective เนี่ยอย่างไอตัวเนี้ยนะครับอันนี้ยังพอทำได้เนี่ยอันนี้มัน เดี๋ยวเราลองใคร ให้โหวตดีกว่าจะทำแบบนี้หรือจะทำแบบนูน เดี๋ยวผมจะปริ้น3มิติออกมานะครับให้นักเรียนดูว่านะครับแบบนูนเป็นยังไงแบบเรียบเป็นยังไงก็แล้วกันแบบเรียบผมปริ้นมาละเดี๋ยวอันนี้ผมไปทำแบบนูนมาให้ดูอีกอันนึงนะครับอ่ะ โอเคนะครับดูนะครับว่าผมทำยังเจ็บอยู่ หรือจะเอาอีกที โอเค ดูนะครับว่าผมทำเนี่ยนะครับ IF2 เนี่ย ไม่กี่นาทีเอง แสดงว่านักเรียนก็ทำไม่กี่นาทีหรอกนะครับนะแต่ถ้านักเรียนอยากทำให้ดีเนี่ยนักเรียนต้องทำไอ้นี่ให้ผมด้วย อะไรครับ อันนี้ไม่ต้องไอ้เส้นกึ่งกลางมันต้องทำอยู่แล้ว ต้องทำอะไรให้ผมด้วยคราวที่แล้วมีคนทำมาให้ผมอะ นะครับนะทำเสาเข็มให้ผมด้วยนะครับนะลึก6เมตรนะครับนะเดี๋ยวมาสอนกันว่าเราจะ manage งานยังไง การบ้าน ฐานรากไม่ต้องพูดถึงต้องทำครบอยู่แล้วผังตำแหน่งฐานรากไม่ต้องพูดถึงพอทำหนึ่งตัวคุณไปวางคุณจบแล้วนะครับ ไฮไลท์ของการบ้านคือ ประตูบานเลื่อน นะครับ ดูคลิปผมได้นะครับนะผมมีคลิปอยู่เข้าไปเลยการเขียนประตูบานเลื่อนนะครับนะแล้วก็สรุปบทเรียนของวันนี้ นะครับนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปไปที่ YouTube เหมือนเดิมนะครับสรุปบทเรียนแล้วเราจะมาทดลองกันว่าสิ่งที่เราคุยกันตกลงกันเนี่ย นักเรียนทำได้ไหม อ่ะผมถามอันนี้ตอบด้วยความสัตย์จริงวันนี้ใครไม่เข้าใจเลยมึนมากไวจัดยกมือ ใครคิดว่ากูไปต่อไม่ไหวแน่ยกมือ ใครคิดว่าเฮ้ยไม่ได้ยากนี่ว่ากูทำได้ยกมือ ใครคิดว่า ไม่ค่อยมั่นใจว่ะ มีทั้งยากมีทั้งง่ายปนกัน ยกมือ นะครับนักเรียนไม่ต้องเซฟนะครับไอ้พวกกลางๆเนี่ย มันมีเขาเรียกว่า มันมี นิยายอมตะของโลกนะครับนะ เรื่อง Inferno นะครับสู่นรกภูมินะครับเอามาทำเป็นหนังมันมี quoting คำพูดอยู่คำพูดหนึ่ง ผมประทับใจมากเลยนะ คือ ผู้ที่วางตัวเป็นกลางในขณะที่สังคมเกิดความแตกแยก กำลัง มีซ้ายมีขวาแต่แบบเฮ้ยพี่เข้าข้างใครผมกลาง เขาบอกว่าไอ้คนประเภทนี้ ต้องถูกส่งไปอยู่ในนรกจุดที่ต่ำสุด ที่ลึกที่สุดอะนะให้แม่งทรมานที่สุดเพราะนั้นนักเรียนเลือกไปเลยว่านักเรียนจะสู้ต่อหรือว่าจะไม่เอาอย่าไปกระล็อกกระแลกกระล็อกกระแลกเข้าใจป่ะแต่ผมมองนักเรียนเนี่ยนะครับ ขอแค่นักเรียนตั้งสติผมว่านักเรียนทำได้ เล่นเกมบางท่ายังยากกว่านี้เลย โหลดเกมมายังยากกว่านี้เองนะครับอันนี้ทำคนเดียวนะครับนะ คลิกผิด เราคลิกผิดเกิดอะไรขึ้น ผิดก็ผิดสิวะผิดแล้วพ่อตายไหมคลิกผิดพ่อตายไหมไม่ตาย คลิกผิดนิ้วด้วนไหม ไม่ด้วนโถ เต็มที่เลย เต็มที่เลยคลิกแล้วคลิกอีกแม่งไม่เป็นอย่างที่เราต้องการสักทีกั้นใจเลย ถ่ายวิดีโอส่งมาถามผมกั้นใจเลยเข้าใจป่ะ กลัวสุดชีวิตแล้วกั้นใจเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีส่งน่ากลัวกว่า นักเรียนวันนี้ดื่มเลือดไปแล้วนะถือว่าถ้าเป็นกระบี่นี่ได้ดื่มเลือดแล้วเนี่ยเวลาดื่มเลือดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะทำไมครับ เวลาหมามันได้กัดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะทำไมครับ มันกัดต่อเลยนะครับเข้าใจนะครับต้องหยุดมันนะ คราวหน้าไม่เบาแบบนี้นะครับ โอเคป่ะครับ โอเคผมจะรองานนะครับใครติดปัญหาอะไรส่งมาเลยส่งมาถามเลยนะครับพร้อมเคลียร์นะครับ โอเคนะครับตามนี้นะครับ